สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Suprawee Siriputtipornkul รหัสนักศึกษา 670710080 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเพลงที่มีชื่อว่าที่เดินทางกลับมานั่นเองค่ะ ศิลปินนะคะของเพลงนี้ก็คือการเดอะพาคินสันค่ะ เพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงประกอบภาพยนตร์ที่แสดงถึงความเศร้า ความเสียใจ แล้วก็ความคิดถึงนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าถามถึงความเป็นมาของเพลงนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของความรักแล้วก็ความคิดถึง โดยเนื้อเพลงเนี่ยเล่าเรื่องของการเดินทางกลับมาหาความรักแล้วก็ความคิดถึงนั่นเองค่ะ ส่วนถ้าถามถึงความโดดเด่นแล้วก็สิ่งที่น่าประทับใจนะคะ ก็คือ เป็นเพลงที่นำเสนอถึงความห่วง ความกลัว แล้วก็แสดงถึงความหน่วงให้กับผู้ฟังได้เป็นอย่างดีมากค่ะ ส่วนความรู้สึกของดิฉันนะคะ เมื่อฟังเพลงนี้เนี่ยก็จะรู้สึกถึงความห่วง ความรัก แต่ก็รู้สึกเศร้าหมองในขณะเดียวกันนั่นเองค่ะ เมื่อเราดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบนะคะ แล้วถ้าเรามาคิดตามเนื้อเพลงเนี่ยก็จะรู้สึกอินไปกับเพลงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย